เห็นไหมครับ กระพือแบบนี้เลย TawanReview สวัสดีครับ เซอร์โวใกล้จะพังเป็นยังไง มาดูกันครับ เห็นไหมครับกระพือแบบนี้เลย Elevator เนี่ยนะครับ สมมติว่าเราคุม จะหยุดนะฮะ พอปล่อย จะมีอาการเริ่มกระพืออีกแล้ว จะกระพือเบาๆนะครับ บางทีก็เล่นไปเล่นไปก็หยุดกระพือนะครับ แต่พอมาสักพักกลับมากระพืออีกแล้วแบบนี้ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับ เราสามารถตัดสินใจทำได้2แบบนะครับ แบบแรกถ้าเราคิดว่าเราไม่ซีเรียสเราก็เล่นต่อเนี่ยนะฮะ ก็ยังพอคุมได้ เราก็เล่นไปก่อนนะครับ แต่แบบที่2ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการความแม่นยำแล้วรู้สึกว่าอันตรายโดยเฉพาะถ้าเราไปบินในที่ที่มีคนเยอะหรือมีของมีบ้านมีรถเนี่ยนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนใหม่นะครับ จะดีกว่าปลอดภัยกว่า เพราะว่าเซอร์โวตัวหนึ่งเนี่ยราคาไม่กี่บาทแต่ค่าเสียหายเนี่ยเกินเซอร์โวไปหลายเท่าตัวนะครับเปลี่ยนใหม่สบายใจเล่นแล้วก็มีความสุขบินก็ได้อย่างใจนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ